เอาอีกเอาอีก อิ๋วสู้สู้ สู้เขาสู้เขา <laughs> น่ารักดิ สู้ มาแล้วมาแล้วท่อนฮุก น่ารักอะ <laughs> จัดเต็มครับจัดเต็มครับอริสาบัวงามครับ เอาครับ ตอนนี้ซุปปลดปล่อยครับ อันนี้เบื้องหลังนะคะ ทุกคน <laughs> อ้าวเซิร์งแล้วเว้ย จะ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  <laughs> มองกล้องหน่อย I love you หน่อย นี่ สุดยอด จัดเต็มครับ ไม่มีใครเหมือนเธอครับ คนเดียวในประเทศไทยครับ ทอมน่ารักน่ารักแบบนี้หายากนะครับ <laughs> เพลงก็น่ารักนะคะ ช่วงนี้มาแรงนะคะโปเกมอนนะคะ โอเค ไปแล้ว